ครับต่อไปขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงคมนาคมคุณมนพรเจริญศรีครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมฉันต้องขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้ให้ข้อเสนอแนะต่อการทำงานของกระทรวงคมนาคมค่ะฉันขอเพิ่มเติมในประเด็นที่ท่านรองนายกท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้พูดไปเรื่องของประเด็นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะคะเป็นประเด็นข้อสงสัยของท่านสุรเชษฐ์ในเรื่องของการทำนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายแต่ว่าควรจะเก็บค่ารถโดยสารเหมือนกับรถเมล์ขสมกนะคะซึ่งปัจจุบันรถเมล์ขสมกมีอัตราการจัดเก็บเริ่มต้นที่ แปด บาทถึง สี่สิบห้า บาทนะคะดิฉันขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าค่าโดยสารขสมกปัจจุบันนะคะ เรียกว่าเป็นค่าแรกเข้าเนี่ยประมาณ แปด บาทค่าโดยสารระยะทางกิโลละหนึ่งบาทนะคะซึ่งสูงสุดเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทนะคะแต่ส่วนอัตราค่าโดยสารของรถไฟฟ้าในปัจจุบันนะคะก็ทราบว่ามีระบบสัมปทานอยู่เราได้เก็บโดยสารค่าแรกเข้าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาทนะคะแบ่งเป็นค่าแรกเข้า สิบห้า บาทค่ะแล้วก็ในส่วนของค่าโดยสารระยะทางของรถไฟฟ้าเนี่ยกิโลละ สอง บาทนะคะซึ่งต่อกิโลเมตรสูงสุดก็คือไม่เกิน สี่สิบห้า บาทนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าค่าโดยสารของรถขสมกและรถไฟฟ้าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนั่นก็คือมีการค่าเก็บแรกเข้าและเป็นการเก็บตามระยะทางค่ะท่านประธานคะสำหรับดำเนินการนโยบายเรื่องของการเก็บค่ารถไฟฟ้านะคะสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้นนะคะเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลทั้งท่านนายกเศรษฐาทวีสินและก็รัฐบาลของท่านนายกแพทองธารชินวัตรค่ะซึ่งนโยบายสูงสุดก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดค่าครองชีพแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าความพึงพอใจสูงสุดก็คือพี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจในนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายของรัฐบาลค่ะท่านประธานที่เคารพคะนอกจากนั้นที่ฉันขอเก็บประเด็นในเรื่องของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้อภิปรายตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะเป็นท่านวุฒิสภานะคะท่านพลตำรวจโทนะคะวันชัยได้พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะซึ่งก็ได้นำเสนอว่ารัฐบาลเองไม่ได้มีความจริงใจหรือว่าไม่ได้มีการเข้มงวดในการเรื่องของกวดขันในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแต่อย่างใดก็จะเห็นว่าการใช้รถใช้ถนนนะคะก็คงประกอบไปด้วยสามปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนขับนะคะแล้วก็รถแล้วก็ถนนนะคะซึ่งสาเหตุหลักๆเราก็ทราบอยู่นะคะว่าผู้ใช้รถใช้ถนนก็คือคนนะคะซึ่งได้มีการฝ่าฝืนการผิดการจราจรไม่สวมหมวกกันน็อกจะเห็นว่า กระบวนการเหล่านี้หรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาจากคนแทบทั้งสิ้นนะคะโดยเราก็จะแบ่งประเภทของยานพาหนะแล้วก็มิติต่างๆที่กระทรวงคมนาคมให้มีความใส่ใจนะคะไม่ว่าจะเรื่องของมิติทางถนนนะคะซึ่งต้องเราก็มีการแก้ไขจุดเสี่ยงจุดกลับรถเรื่องของไฟส่องสว่างนะคะเรื่องของมิติของการบริหารจัดการไม่ว่าเรื่องของการปฏิบัติการจัดตั้งศูนย์จราจรความปลอดภัยนะคะเรื่องของการที่จะตัดแต้มผู้ที่ใช้ใบขับขี่นะคะเรื่องของการปรับปรุงฐานข้อมูลในการลดอุบัติเหตุเรื่องที่สามค่ะเรื่องมติของผู้ขับขี่ที่เรามีนโยบายตลอดว่าขับและเมาแล้วไม่ขับซึ่งนโยบายเหล่านี้นะคะก็เป็นเรื่องของความเข้าใจการมีวินัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะนอกจากนั้นค่ะการต่อเนื่องของนโยบายดังกล่าวนะคะก็เติมเงินลงไปในเรื่องของการฝึกอบรมในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเรื่องของมิติการขออนุญาตใบขับขี่นอกจากนั้นค่ะมิติของยานพาหนะนะคะเราก็จะทำการออกกฎหมายไม่ว่ากฎหมายในเรื่องของรถขนส่งสาธารณะรถบรรทุกสินค้านะคะเรื่องของการให้มีการติดตั้งอุปกรณ์ จี พี เอส นะคะแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของมาตรฐานด้านความปลอดภัยและระบบการตรวจสอบยานพาหนะทุกประเภทค่ะต่อมาเป็นอีกหนึ่งคำถามของท่านสมาชิกนะคะว่ากระทรวงคมนาคมเองนะคะได้พูดถึงปัญหาการบรรทุกรถข้ามแดนของไทยลาวนะคะว่ามีการผูกขาดของธุรกิจของนอมินีค่ะท่านประธานคะก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเรื่องของการมอบหมายเรื่องดังกล่าวนะคะซึ่งกรมการขนส่งทางบกเนี่ย ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เองได้มีความมีกฎหมายที่ให้ความร่วมมือกันอยู่แล้วนะคะซึ่งปัจจุบันนี้กฎหมายอยู่ในระหว่างของการออกกฎหมายลูกค่ะคาดว่ารถบรรทุกของไทยเนี่ยจะสามารถเข้าไปใช้ในส่วนของสปป.ลาวได้ภายในเดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ขณะนี้ก็ทางกระทรวงคมนาคมก็มีการติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านวุฒิสภาท่านสมาชิกรัฐสภาได้มีความกังวลเรื่องของกรณีที่มีกลุ่มทุนจากต่างประเทศเดินทางเข้ามานะคะก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียหายฉันขอเรียนให้ซ้ำอีกครั้งนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นเจ้าภาพเราได้หารือกันร่วมมือกันในการจะแก้ไขปัญหาหลังนี้ไม่ว่าเรื่องของการนำเข้าจัดจำหน่ายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาตรฐานจากต่างประเทศพร้อมทั้งกำหนดแนวทางแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาแล้วก็ผู้ผลิตนะคะแล้วก็รวมทั้งผู้ประกอบการให้เป็นรูปธรรมนะคะ ประเด็นต่อมาค่ะเรื่องของ Land Bridge นะคะจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากพรรคของพรรคประชาชนนะคะเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของโครงการ Land Bridge นะคะก็ขออนุญาตย้ำอย่างนี้นะคะว่าโครงการ Land Bridge นะคะ รัฐบาล เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นหมุดหมายของรัฐบาลนะคะและ ก็มีการถามว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะก็ขออนุญาตเรียนนะคะว่าโครงการ Land Bridge เป็นโครงการที่เป็นเรื่องของลำเลียงสินค้าเป็นรถ feeder ที่จะมีการขนถ่ายสินค้าเป็น เรื่องของ transshipment นี่คะที่ท่าเรือต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องแคบมะละกาเราก็ทราบดีอยู่แล้วจากข่าวนะคะว่าวันนี้เกิดความแออัดที่เรือต่างๆจะต้องผ่านช่องแคบมะละกาเป็นจำนวนมากทำให้การแออัดของเรือแล้วก็ต้องใช้เวลานานในการที่ผ่านช่องแคบมะละกาเข้าสู่ท่าเรือทำให้การขนถ่ายสินค้าเนี่ยและตู้สินค้าที่ต้องเสียเวลานานนะคะซึ่งฉันได้ มาให้ข้อมูลกับส่วนของท่านสมาชิกหลายครั้งแล้วนะคะว่าเรื่องของความเข้าใจเรื่องของโครงการแลนด์บริดจ์แล้วก็ยังมีความห่วงใยในเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมว่าจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็ขอให้ท่านสมาชิกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆทุกโครงการที่มีความสำคัญเมกะโปรเจกต์ขนาดนี้นะคะกระทรวงคมนาคมก็มีเรื่องของการศึกษาโครงการทำการพื้นที่สำรวจพื้นที่ศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อี เอช ไอ เอ แล้วก็เรื่องของท่าเรือเรื่องของ อี ไอ เอ สำหรับเส้นทางของรถไฟฟ้ารถไฟแล้วก็มอเตอร์เวย์นอกจากนั้นค่ะผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านนะคะเราเองมีการเข้าไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็พูดคุยถึงบุคคลที่จะได้ได้รับสิทธิสัญชาติต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะปัญหาต่างๆกระทรวงมหาดไทยได้ลงไปแก้ไขปัญหารวมทั้งประมงพื้นบ้านเองก็มีความพึงพอใจต่อการแก้ไขปัญหาของกระทรวงคมนาคมแล้วก็โครงการแลนด์บริดจ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะนอกจากนั้นค่ะเรื่องของความไม่คุ้มค่าว่า แลนด์บริดจ์ถ้าเกิดขึ้นมา จะคุ้มค่าหรือไม่ก็จะขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะคะว่าการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์จะไม่เป็นการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์ในเรื่องของสายเดินเรือเพียงอย่างเดียวแต่เราจะมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานควบคู่กันไปค่ะไม่เพียงแต่ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจนะคะซึ่งการพัฒนาธุรกิจจะประกอบไปด้วย สี่ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเรื่องของสายการเดินเรือค่ะส่วนที่สองเรื่องของการผู้ให้บริการท่าเรือส่วนที่สามเป็นผู้ให้บริการระบบโลจิสติกส์ส่วนที่สี่เป็นเรื่องของการลงทุนด้านอุตสาหกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็จะมีการรวมกันค่ะว่าเราจะทำเป็นสัญญาเดียวหรือ single package หรือว่าจะรวมเป็นองค์ประกอบจะเห็นว่าวันนี้นักลงทุนที่มีความสนใจนะคะไม่ว่าในเรื่องของสายเดินเรือเรื่องของตู้ปริมาณสินค้านะคะ ที่ท่านสมาชิกหลายท่านได้พูดขึ้นว่าโครงการเมกะโปรเจกต์รัฐบาลเอง ไม่ได้จริงใจในการที่จะทำตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินการจะทำโครงการใหญ่ๆท่านสมาชิกก็ทราบดีว่านั่นก็คือจะต้องมีพื้นฐานกฎหมายที่แข็งแรงนั่นจึงเป็นที่มาของการคิดเรื่องของทำ กฎหมาย เอส อี ซี นะคะซึ่งขณะนี้กฎหมาย เอส อี อยู่ในขั้นตอนที่กระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการรับฟังนะคะแล้วก็ทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการให้ความเห็นชอบค่ะนอกจากนั้นค่ะขอ ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าโครงการแลนด์บริดจ์เองนะคะ ที่ท่านบอกว่า ขณะที่มีโครงการแลนบิดโครงการขนาดใหญ่มีท่าเรือระนองอยู่แล้วทำไมไม่ใช้ท่าเรือระนองอยู่ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าท่าเรือระนองปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีความเหมาะสมที่จะทำเรื่องของแลนบิดค่ะเนื่องจากท่าเรือระนองเป็นท่าเรือน้ำลึกซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการที่ขุดลอกสูงแล้วก็ไม่สามารถที่จะรองรับท่าเรือขนาดใหญ่ได้นะคะและเป้าหมายของการขนส่งสินค้าและท่าเรือระนองปัจจุบันนะคะเป็นท่าเรือที่ใช้สำหรับโครงการแล้วก็เรือที่เป็นขนถ่ายสินค้าตามชายฝั่งนะคะและเป็นซึ่งเป็นท่าเรือที่ เรือขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าได้ซึ่งท่าเรือแลนบิดจะต้องมีความลึกประมาณสิบแปดเมตรนะคะซึ่งจะเป็นท่าเรือถ้าเป็นแลนบิดก็จะเป็นรองรับการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่นะคะ นอกจากนั้นค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะเรื่องของ กฎหมายต่างๆที่ท่านสุรเชษฐ์ให้ความห่วงใยเรื่องของร่างพรบขนส่งทางรางนะคะ ขณะนี้นะคะดิฉันในฐานะผู้เสนอพรบขนส่งทางรางได้ส่งมาให้สภาผู้แทนราษฎร ขณะนี้นะคะทางสำนักประชุมได้รับร่างพรบดังกล่าวที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยนะคะขณะนี้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาส่วนร่างของพรบขนส่งทางรางที่ตกไปที่สมัย ดิฉันกับท่านสุรเชษฐ์เป็นฝ่ายค้านด้วยกันขณะนี้เราก็ได้ดูรายละเอียดโครงการเหล่านั้นขณะนี้ส่งไปที่ในส่วนของกฤษฎีกาที่จะได้นำมาแก้ไขแล้วก็ทำให้เมื่อผ่านกฤษฎีกาให้ความเห็นแล้วก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบและจะส่งกลับมาให้สภาต้องขออนุญาตขอความร่วมมือทางท่าน สุรเชษฐ์แล้วก็พรรคฝ่ายค้านนะคะว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นพรบ เอส อี ซี หรือพรบขนส่งทางรางแล้วก็พรบการบริหารจัดการเรื่องตั๋วร่วมนะคะถ้าสามพรบนี้ดิฉันเชื่อว่าสภาแห่งนี้จะให้ความเห็นชอบแล้วก็ผลักดันกฎหมายที่สำคัญพรบที่สำคัญนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนท่านประธานที่เคารพคะ นโยบายใดๆก็ตามถ้าเราไม่มีกฎหมายที่ให้ความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนแล้วนั่นก็คือสิ่งที่ ไม่ได้เกิดกับประชาพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะท่านรองนายกท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านได้นำนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภานับตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินมาจนถึงรัฐบาลของท่านแพทองธารชินวัตรนะคะกระทรวงคมนาคมมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบคมนาคมเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้นำ ได้มีการใช้บริการคมนาคมที่สะดวกนะคะปลอดภัยตรงเวลาและราคาสมเหตุสมผลอย่างที่นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็ให้พี่น้องประชาชนของคนทุกกลุ่มเข้าได้อย่างทั่วถึงท่านประธานที่เคารพคะหนึ่งปีที่ผ่านมาเราจะขอว่าหนึ่งปีซ่อมแล้วก็สามปีที่เหลือของรัฐบาลแพทองธารเราจะสร้างสร้างเพื่อให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนคนไทยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ